โสด เห็นบอกก็เลยหลงก่อนล้ำแต่มาจอดกูไหล โอ้ย คือนางยากเสียมันนี่ เป็นกำนันต่อพี่น้อง มีลูกชายอยู่สองคน ผู้ใหญ่เนี่ยซื้อจ่าเดช ผู้รองมานี่ ซื้ออุดมศักดิ์ส่งไปเรียนอยู่ฝ่ายกรุงเทพกรุงไทยเพื่อกลับมาได้เป็นเจ้าคนนายคนเพื่อเป็นนายเป็นตาให้กับไทยบ้าน ไปโดนแล้วมาหลายปีแล้วก็ส่งจดหมายไปหาลูกยุงเทพว่าบ้านเฮาสิมีบุญผาป่าบุญบังไฟ โทรไปบอกลูกแล้วส่งจดหมายไปบอกลูกแล้วไปเห็นวีแววสิมาจักเถี่ย
อุดมมาถึงบ้าน หลายคน เพื่อนหมู่
ไปดาวไปไป
มาถึงเฮือนลวงเขาเลยสิเว้าพอโต ถึงใจตกล้นโอบาดบันขวัญผวายันบิดาตกตะลึงลวงถึงกะเลยตาน
ฮอดเฮือนมึงหรือยังดาว
เร็วเร็วเร็วสูป้าไปเร็วๆดิ
โอ้ยจะเป็นกูฮอน
ใกล้หอดเฮียนกูแล้ว ลูกพอมาถึงบ้านถึงคานหาบิดานาง พองเหลียวหลังบอกพวกเพื่อน ถึงเฮือนแล้ว นี่พอเฮา เอ้ยลันนา
โอ้ยฮอนคักสู่รถบัสแหย่กันมาแหม
หอดแล้วหอดแล้ว
ฮอด ฮอดแล้วบ่
ฮอดเฮือนมึงละบ่
ถึงเฮือนแล้ว
ปาดเฮือนมึงก็เป็นชั้นเป็นหลืบทะดาว
ให้พระพาแล้ว
โอ้ยกูนึกว่าเข้าปาดโอ้ยมาคือตอนออกมาบางหันแท้
อีห่านี่กับว่าหันนั่นละ
ที่
สมมุติ
สมมุติดิ
เออ
โอ้ยโอ้ยบ้านมึงเฮียนใหญ่นะดาว
หอดเฮียนกูเลี้ยว
พ่อมึงอยู่บ้านบ่ล่ะ
เอินใส่เหล้าบังกันน่า
เอิ้นตี
เออ
ป้าป้า ป้าป้าอยู่บ้านบ่
โอ้ยพาป้าก็ไปบ้านผุนเด้อ
แล้วคือว่าป้าป้าจังสัน
พาป่าไปวัดพะนะมึงเบาดีๆ
เว้าดีๆเพิ่น
ที่
เออ
บ่ฮู้
พ่อ
แม่นพออยู่บ่หามาคือเคียนคากแท้
พ่อจ๋า
เอินแห้งเนี่ย
เอ้า แม่นไผมาแต่ไสล่ะลูกละ
โอ้ยเอิ้นพ่อจังเว้าน้ำ
มึงเข้าไปเบาน้ำเหล้าเนี่ยไปเร็วๆ
สวัสดีครับพ่อ
เออสวัสดีพระมาจากไหนมาจากไหนล่ะลูก
โอ้ยอันหนูเป็นเพื่อนอุดมศักดิ์ตัวพ่อ
หืม
เพื่อนอุดมศักดิ์
อุดมศักดิ์ได้อีก
เอาอุดมศักดิ์ลูกพ่อนั่นเด้
โอ้ยเป็นบ้าตี ลูกไส้พอส่งไปโรงเรียนมาเป็นแต่งตัวแม่งที่
เอา
เป็นบ้าบ่นี่
ดาว พ่อมึงคือว่ากูจังสัน
เอา มึงเบาไทยไปเนี่ย
เว้าแล้ว
เว้าไทยแล้วบ่
เอออีหานี่มึงไปดู
เขา
มึงไปเว้าดู
เออ อีวัดมึงเว้าใหม่กันนะมึงไปเว้ากับพ่อกู
พ่อจ้า
อย่างอีก
อันแม่นพ่ออัน อีดาวบ่จ้า
ดาวเดียวได้อีกกูบ่หูจักดอก
อีห่ามึงกูคือเว้าไทยคือไทยเลยแท้
<laughs> มึงก็เว้าไทยกรุงเทพในอีปอบ
กูย่านหน้าพ่อมึงดาว
เออพ่อมึงคือเป็นอะไรให้แท้
อีจืดมึงเข้าไปเบาไหมกันนะเร็วๆบอกกับเล่าให้รู้เรื่องนี่
พ่อ มึงนี่ค่อยเอาลูกพ่อมาฝากดิ
ลูกไหนขันลูกก็เป็นกระเทยทีเด้อกูเตะลงเฮียนเหมือนทุกคนเลยเดี๋ยวนี้
ดาวกูที่บ่ถึกตีนยันตีดาว
เข้ามาผิดหลังบ่ดาว
หลังนี่ล่ะกูจำได้ดีละพ่อกูเดี๋ยวกูขอไปบอกน้ำเล่าเอกแล้วหยอกสุดเสือ
เราหยอกตีกูหยอกกันสิกูกับพาวาอยู่เลย
พ่อ สวัสดีจ้า
เอาวัดดีลาไปไทยมาใส่มาตาบ้านไหนล่ะตัวนี่
กระเทยพ่อ
อีดาวเด้
ดาวได้อีก
เอาอุดมศักดิ์ลูกพ่อนั่นเด้
อุดมศักดิ์
จ้าก่อยเป็นกระเทยแล้วล่ะพ่อ
อุดมศักดิ์
แมนแมนลูกเจ้า
พอทำต้องเสียไปแล้วไปเล่นเสียเต็มตัวทั้งที
ดาวดาวพ่อมึงทำมึงดาว
เออพอ สุดสุดข่อยขาด
อุ้ยพ่อมึงคือหยอกมึงแหงแท้
แล้วหยอกกูสิล่ะหยอกประจำ
อุ้ยจนมาโบหลุด
อุ้ยพ่อเจ้ากระเป๋าดีๆกับลูกกับเต่าเนี่ยตัว
กับลูกกับเต่าจะไหนเป็นกระเทยจะไหนพอมามัก
อีดาว
ใครพามึงเป็นกูถามมึงก็ได้
คอย
อีอีจืนพาข่อยเปลี่ยน
มันเป็นก่อนค่อยได้พ่อ
มึงจะพาลูกกูเป็นน่ะ
มันเป็นก่อนค่อยอีก
อันบอเมนอีจืนพามันเป็น
ผู้ใด
อีสี่ระเบียบพามันเป็น
โอ้ยพ่อเจ้าอย่าบอกไปบอกไปบอกมาอะไรต่อพ่อ ลูกเป็นกระเทยทำนี่รับได้รถพ่อ
เป็นจังไหนกูอยากอายคนกูอยากอายคนแต่ลูกผู้ใหญ่กำนันเป็นกระเทยจังไหน
พ่อผมเอ้ย
ต้มไก่สู่กินแน่
โอ้ย อีห่า
โอ้ย
ถ้ากินต้มไก่พันอินเข่าได้พอ
เออมึงจังกินเดี๋ยวกูจะหามึงกิน
ผมสิไข่ปัญหาเต ตอนผมไปเรียนทิน ไปเรียนอยู่บางไปยินก่อท่อหมอไฟกำฟังความเท้าเราสู่ฟัง
เป็นนี่จังสีจะได้ลูก
จากบ้านนาที่ยังไปเรียนต่อมหกชีวิตผมเวียนบกเปลี่ยนแปลงไปได้
มันมีการเปลี่ยนแปลงพอ
ลูกจากไปแต่ยังน้อย บ่หวังคอยหาเดียวส่ง อดสาเด้อพ่อเจ้า อดสาเลี้ยง ให้แก่ทาง เด้อพ่อเอ๋ย
ต้มไก่เออ
โอ้ย มึงได้กินแท้ต้มไก่มึงนี่
พอหิวเข่าพอ
อุดมศักดิ์
พ่อ พ่อกับเป็นกับเธอแล้วล่ะเจ้าก็ยอมรับรถล่ะพ่อน่ะ
ฟังพ่อเว้าซะก่อนเป็นกระเทยจังไหนพ่อนี่บ่เป็นอย่างนี้ขันไอ้ายมึงฮู้นี่บักเกเรตฮู้นี่มันเจ้าหน้าไปใส่
สาวเอา ไอ้คอยนะไอ้ใจเด็ดนี่ บ่โบราณคือเจ้าดอก เป็นอย่างนั้นสิละบ่ได้เป็นซ้ำนี่ซื่อๆไอ้คนนั้นเรามากระเทยเขาอย่างนี้เราจับข่อยใส่กระโปรงแต่แต่น้อยพุ่น
อีหลีตีดาว
เฮ้ยเสียกูรถ
เดี๋ยวอุดมศักดิ์มึงเดี๋ยวขันไอ้ายมึงมาน่ะมึงสิหนาว
ฮะ
ไอ้มึงขายน้ำแข็งตีดาว
ไปเอาผักหุ้ม
ไปไปเอาผ้าห่ม
กูจะได้หนาวเถอะโอ้ยกูขึ้นเฮียนมาบ้านได้เห็นไอ้มึงอยู่
ไปเอิญละมาโหลดไปเอิญละมาโหลด
เดี๋ยวมึงสิหนาวแล้วมึงจะรู้สึกไอ้มึงรู้
ไปเอิญมาตอนนี้ไปมาตอนนี้เลย
ไอ้มึงหล่อบ่
เสียงผู้ใดวะ โอปอด คุณแม่ขอ หนูสวยไหมคะคุณแม่
ดาวดาวดาว
ฮะ
โฮมสแบงแท่งไก่ผู้ใดร้อง
บอย ศิริชัย
โอ้ยกลับไปดิกูจะไปตะแปมช่องมัน
อีหามึงกูจะทุบแผ่นทิมเลย
จะเด็ดจะเด็ด
หนูสวยไหมคะแม่ขอ
จะเด็ด
เออ
พระไส้หดหดเทียมเทียมลูกพระไส้พระไส้พระเอก
มีปัญหายังครับพ่อ
มาดเมียนซะเหลือเกิน
นี่ละของแท้
เดี๋ยวนี้ แขกไปไทยมาเฮียนเฮานี่กระเทยนี่ ให้โตเลยต้อนรับเขาขับสู้เขาอย่างดี
เอาแขกมาตั้งตั้งตั้งไหนแขกมาตั้งแต่ประเทศอินเดียพุ่นบ่พ่อ
เอาเดยวจืน
มาแต่พุ่นแล้วกรุงเทพกรุงไทยติดต่อเขาเบิ้งเปียงบอกกับเขาเบิ้ง
ไป
ไอ้บอย
บ่มีปัญหาเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของลูกชายกับนั่นอยู่แล้ว
ไอ้บอ ยไอ้บอย
พอไปพักผ่อนได้
เป็นจะไหนจืน
ดีดี
จัดการยาได้ขายเลยลูก
ปาด พอมันคือพอพญาคณะสาวน้อยซุปเปอร์เฮงใช่ปะ
ไว้ป่าวุ่นกิน
จืนจัดการจืน
อาปา ด
เออเอออา
มัน แต่งโตคือผู้สาวมาตั้งแต่กรุงเทพแต่ครับ
มึงเบ้าไทยเด้อเบ้าไทย
สาวกรุงเทพ
ฮะ
สาวกรุงเทพ
โอ้ย
เอาไอ้มึงเป็นยังดาว
จาก
เป็นอย่างจืน
ไอ้มึงปุนทองตี
กรุงเทพกับกรุงเทพครับโพด จนว่าขมข้อไว้ล่ะ
ไอ้ละมาแต่ใส่ล่ะ
มอเตอร์สารคาม
เป็นไหนจืน เป็นไหนจืน จืนมึงเป็นอย่างจืน
ดาว
ในหนัง
ไอ้มึงก็มาต่างกับกู
ปาด
งามบอค่ะงามบอ
เนื้อนมไข่หันหลัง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 
เออมีสุยางเด้
โอ้ยนมก็เป็นนม
นุ่ม
แอลก็เป็นแอล ดากก็เป็นดากปาบ
ฟาดมาขึ้นหนังโคตร
ปาบ ปาบ
มึงสู่ได้ดาวมึง
ไว้
พูดไทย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  หันหลังหันหลังหันหลังเนี่ย
อีจืนมึงสู้นะจืน
เบ ยหรือมึงทั้งหลังมันคือสาวแขกแต่ว่า
เอาดาว
อีหยัง
ไอ้มึงย้องกู
โอ้
ค่อย
บ่เป็นติได้อีหลีติ
ค่อยคือสาวแขกอีหลีบ่ไอ้กา เฮ้ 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 มากันบ่
โอ้ยแห่งเบาแห่งคือบาทเนี่ย
เอาอีกจืนเอาอีก
อย่ามึงไอกูรอบ่ไอกูบ่รอบ่
หล่อหล่อผู้ชายอะไรหล่อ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 เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สมชื่อว่า
ผู้ชายอะไรหล่อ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 ขี้แตกขี้แตกอันนั้นสำคัญหรือเปล่า อันนั้นสำคัญหรือเปล่าไม่ใบบ้างแน่
คันในร่องเทียหนึ่งเนี่ยลืมบ้านเลขที่หมดแล้ว
นำเนละนำแน่นำแน่นำแน่ละนำแน่นำแน่ให้ใบแน่ละขอใบได้รูดใบค่อยๆละขอสิใบแต่หอม
อีตามันคือ
เป็นจะไดอีก
อ่
มา
โห
า
โหโหทำไอ้มึงแล้วเอเล่ เฮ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 กูได้ใบหำไอายมึง อุ้ยเอาบ่
เอ๊ะ
ประทับใจใครบ่อาย
ประทับใจที่สุดเลยป้าดเร็วเบิ่งแน่
ขาวบ่ขาวบ่
ผู้สาวกรุงเทพมันคืองามกันแต่ปูไตปูไตปู
หยอก
อ่อน
ไต
ได้กัน
ได้กันแท้ๆอีจืด
ตัดผมบอบอย่างดี
มากบ่อายนะ อุ้ยมึงมากไปอีนี่
จืด
ว้ายว้าย
ไม่เอา
หัวมึงหัวมึง
หัวมึงหลุดจืด
โอ๊ย
ห่วย
คือมาถึงหัวกัน
กระเทยตัวนี้ กระเทยมันใส่บาทไหนอยู่
เอ้าคือเหตุจังสัน
เอา
ไม่หยัง
ดาว
บ้านพักระเบียบไปใส่
มึงติไปหยัง
กูจะง่ายวง
เป็นหยัง
อยู่นี่กูคือเจ็บคิงแท้
อย่ามึงอยู่หันเก็บชิ้นก็กู
มึงสามารถถึกมองคักแท้ป่ะนี่
อีดาว ดาวไปเบ้ากับไอ้ายมึงดาว
แม่นผู้ใดล่ะนี่
เอาอุดมทรัพย์น้องไอเด
อุดมศักดิ์
อุดมศักดิ์
เขาเอิ้นดาวดาวว่างั้น มึงไปเปลี่ยนซื้อว่าดาว
นั่นละน้องเจ้า
เออขอขอเป็นกระเทยแล้วล่ะไอ
เจือนมาพี่
แต่งตัวแบบนี้ แต่งหน้าแบบนี้
เป็นอย่างไอ
เป็นหยังก็ว่างั้นมึงบอกว่าหยังก็
อุดมศักดิ์เป็นกระเทยแล้ว
มึงเป็นกระเทย
ไอ้ายมันรับได้
ว้าย ว้ายว้ายว้าย ว้าย
อีดาว
อีดาวมึงตัวกู
ไอ้ไอ้มึง
ใส่คือว่าไอ้มึงมักกระเทย
ไอ้กูหยอกกู
หยอกมึง
ปากโค
โอ้ไอ้มันคือหยอกแหง
บักอุดมศักดิ์
หยอกไปตั
มึงมานี่
ไปไม่ดาวมันว้ายว้าย
มึงมานี่เดี๋ยวนี้
ไปแล้ว
ว้ายว้าย
มึงตี ตีกับกูป่ะตีกับกูป่ะ
สู้มันสู้สู้ สู้เลยสู้
ตีกับกูป่ะ
ดาวดาวอะไรเอาดาวดาว
สู้สู้ ว้าย
ไผบอกไผสอนมึงฮะ
ดาว
บ้านพ่อเมียงแม่มึงบอกพาเป็นกระเทย มึงหูจักอยู่ตัวว่ากูสั่งกระเทย
โอ้ยตายตายว้าย
กูไม่นะ
ดาว
ว้ายอีดาวหัวหลุด
โอ้ให้โอกาสมึงกลับตัวกลับใจ ถอดสุดออกเดี๋ยวนี้ถอดออก
ดาว
ถอดออก
ปาดอีดาวนมหลุด มึงเอาอย่างเฮ็ดนมดาว
โอ๊ย
ว่าน่ะ มันเอาถุงเท่ายัดนมมันน่ะ
ดาว
เออ ดาวถุงเท้ามึงคือเหม็นแท้ มึงคือบอซัก มึงเหลือใจไหมดาว มึงเหลือใจไหม
จะเดชโมโหหาย
ดาว
บักน้องสายสั่งมาลืน
ไปหลาไปไปบ่ต้องไปต้องเที่ยวเมียมันดอกบุญบังไฟแล้วนะ
ซ้ำยังมาคนอื่นซ้ำยังพาคนอื่นมาขึ้นเสียงใส่อาย คือเป็นไห้แทมูสู
คนอื่นอยู่ใส่หมูอีดาวได้นี่น้อง
เออโม
มึง
เจ้า
กัน
หุบปากเดี๋ยวนี้ กูสิบอกให้ฮู กูบ่มักกะเทยเสื้อสายวงบ้านกูบอกเคยมีแนวนี้
เอา
เอาคือบ่มากระเทยมันดีกระดอ
นี่เด้
มันดีแนวไหน
เอา วไม่ใช่บึงก็อยู่กับเจ้าได้สนะ
อีหามึง
ไม่ใช่บึงพ่อแม่นติดวิด
ไม่เบิ่งแล้วเป็นทั้งขั้วบวกขั้วลบ
บอ เรามีเมีย
สองซิมสิ
ฟัง ให้สูหนีไปถอน
หนีไปใส่อีก
ยาสมาอ่อนวอน สุมนี่กูเปิดเบื่อ
เบื่อเห็นหยังคือเห็นทักไปหาข่อยดูอยู่อันนั้น
มึงอย่าเว้ากวนตีนกูแล้วกูจะบอกให้
ไปถักไป อิลีตี
มมสอง
เตะขึ้นฟ้าปีนากูจังปล่อยลงกันได้เด้ เอ
ดาว
กูใส่ user หนึ่งกูเอารูปผู้อื่นมาเป็นโปรไฟล์มึงยังหูจักว่าเป็นกูยุติ
เอามันแอกเข้าบ่อยทีนี้ใช่เนาะ
ไป
ไปใส่อีก
ให้สูหนีไปถอนยาสมาอ่อนวอน อันแนวนี้กูเปิดเบื่อ
ซอยกูได้แล้วเนี่ย
ขั้นบ่หนี อันซุ่มเม่งตายเบีย
มึงเป็นเรื่องไต
สิตินทำในเถื่อนี้ ซุ่มผีบา บักหาเว้นมัน
โอ๊ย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 ตาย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 โอ๊ยตายมึงหนีดาวหนีหนีไม่ได้ไม่ได้ตายดอกหนี
ไปแกกับกูบ่แกกับกูบ่
สู้สู้สู้อ๊บ
ดาวเอาแล้วดาวดาว
ไปสู้กับเขา
บักกุดม
ซอยกูเนี่ย
ฮะ ปาดโถ แล้วมึงผู้ดีกระดอ ดังมึงมึงไปเสริมมาหลายปานไหนอะฮะ
สามหมื่น
เออ
สามร้อย
ดาวดาวมึงถามไอ้มึงคืนเนี่ยหลายปานไหนสีดนั่น
กูบ่ได้เมาเด้อ
มาดแม่นปานนี่แท่นที่สิเอาลูกเอาเมียไปสืบนอแท่นแนว
เอาละไอ้ห่วย
ไผผ้ามึงเป็นมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้อีนี่บอก
บ่เด้อบ่เด้อ
กูบ่ได้เป็น
บ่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 แมนบ่แมน
บ่ได้พาเด้อ
เอออย่าตีนคอย
เจือน
ผู้ใดพาคอยเป็นมาที
แล้วมึงขนหนาแข้งกูว่ามัน ไหมเข้าไปสารแหเอารถที่หาโว้ย
เจ้าหูบ้าผู้ใดพาคอยเป็น
ไผปันไผบ้ามึงเป็น
บักบอย
มึงอย่าว่าบอยศิริชัยเด้อ
บ่อยได้เนี่ยเจือน
มันเป็นตะมันเด้อมันบอกได้บอกผู้อื่นให้เป็นน้ำมันเด้อกูจะบอกให้
บอย บอย บอยเบิกบานบอยเบิกบาน
เจือน
บอยเป็นบอยเบิกบาน
ไผ
บอยยัง
บอยสิริชัยนี่แหละ ตะกี้เราไปประกวดนพมาศแข่งกูอยู่
เจือนมึงเมาถึกว่าเจือนกูที่ตายนำบ่
ไอ้
เออเออ
ได้ย่างบิดจังสัน
มีหยัง
คอยฟังสุมูอยู่ดิ พอซอจะเปลี่ยนแล้วนะ
มึงนะ
อีหามึง
มึงจะมาบูลลี่กูนะกูเตะตกหันเดี๋ยวนี้เด้ บักกุดม
จ๋า
กูสิให้โอกาสมึงเป็นเทือสุดท้าย ห้ามให้กูเห็นในสภาพนี้ ถอดเสียถอดผ้า แล้วมึงก็ต้องเป็นผู้ใช้
จะถอดเด้อดาวจะถอดเด้อกูพาไปหาไม่
ดาว
แล้วมึงก็ต้องหาเอาลูกเอาเมียเท่านั้น
ดาวอย่าถอดดาว
มึงเข้าใจบ่
จะพากูถอดเด้อ กูพาไปตัดบักเพียงเด้อตั้งสองพันหุ่นเด้อชุดนี้
ไม่กูถอดดิ
บ่ต้องถอดเขาต้องเป็นนักสู้
บ่ถอด
บ่ถอด
ถอด
บ่ถอด
มึงถอดเนี่ยมึงบ่ถอดกูบ่จ่ายค่าตัว
ถอดรถลาถอดรถ
ถอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะฮะ
ไล่มัน
เอาไล่ล่อตีกูหลง
โอ้ติกูลืม กูว่าไม่ไรเจ้าของ
คันว่าเงินเงินนี่กูหูสั้นรถเด้
ถอด ขันสูมาถอดมืออื่นกูเสียวสูไปรับเชิญใจกันลอย
ไอ้
โอ้ยดาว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 ถอด
ถอดเลยถอดเลยล่ะ
ดาวดาวหาเงินซอยกูในดาวถอดถอด
ถอด
เออ
ดาว
งวดรถกูยังหลายงวดอยู่
ถอดออกเดี๋ยวนี้ ถอด
ดาวถอดดาวเอา
เอาสิ
บอกมึงไปรับเชิญในตู้ตับ
เอาเอาเอาจังไหนดาว
ใจเกินร้อยให้สู้เท่าไหร่
ให้แปดร้อย
เจ็ดร้อย
แปดร้อย
เออ
เออ
กูให้แปดร้อยสามสิบ
บ้าถอดดาวมึงอย่าถอดดาว
อยู่หมองเก้าดอกหัวหน้า
โอ้ หูจักบ่เนี่ย ฮะ
บอ
ผู้สาวเต็มบ้านเต็มเมืองยกขึ้นได้ยินว่ามีฮอดอยู่ฮ่องกงมีฮอดเยอรมัน มาเป็นอย่างมาทำลายจิตใจเขาแท้ ฮะ คือว่าได้เงินมือละหมื่นละแสนพุ่น
ขอโทษ
เออ
สาธุ
ที่ไหนได้มึงเป็นเพราะสำนีติบักจะเด็ด
เอาละ
มึงเป็นเพราะสำนีติบักจะเด็ด
บ่แมนบ่แมน
อย่าหยุมกันอย่าหยุมกัน
เจ้าเจ้าซื้อจะดี
เอาตี
โอ้ยโอ้
มึงซื้อยัง
ย หลงวันซื้อเจ้าของ
มันซื้อยัง
มัน
อีดาว
เออดาว
เออ
บักอุดมบักอุดม
อุดม
จ้า
มึงเป็นเพราะสำนีเหรอ
จ้าจ้าเป็นซ้ำนี่แหละ
โอ้
เอาเลยดาวสู้เลย
มึงอย่านะ
ยาหยัง
มึงอย่าให้กูเป็นคือมึงนะกูจะบอก
เป็นหยังเป็นหยัง
ว้าย
อีเจือน
อีดาว
เจือน
จังแม่นมวนคักบุญบังไฟบ้านมึงอะดาว
ดาว
มึงส่วนกูไม่อีกจังสองเทียนเด้อพี่นาเด้อ มึงอยากกันบุญบังไฟเด้อดาวเด้อ
มึงอะหยัง
บุญบังตีน อุ้ยมึงก็มาไอ้มึงมึงก็มาสู่ไอ้มึง
เออ
สู่ใจไหนมึงเบิ่งเนี่ยแข่งมันบักใหญ่น่ะ
โอ้ยกูบ่ได้ย่านเด้อไอ้มึงกูบ่ได้ย่านเด้
เนาะ มึงมาบอกเฮา
อ
อิหยังก่อ
สองคนเนาะมึงมาบอก
ให้มาจากสามจะเด็ดไปเลย
มาเลย
มันบางหันกูเล่นไปตั้งหลักซื้อๆดอก
มึงจะมาเบา
ไม่ยัง
บางหันมึงก็มาซอยกู
เอ้ากูเล่นไปตั้งหลักซื้อๆเออ
เอ้า แม่กูกันยังซอยกันอยู่สองคนกูดิ
เอาถ้าไอ้กูมาอีกจังไหนเดี๋ยวมึงว่าจัง
กูบอกให้ยานให้มาจากสามจะเด็ดเลย
เฮาซอยกันขึ้นเลย
แมนตีข้างมันเสยขึ้นจนมันดังตัวมันขึ้นฮอดกระงอนตัวพุ่น
กูได้จับซุนไม่ยิ่งไงไอ้มึงใส่เลย
กูว่าไอ้กูประมาณแล้วล่ะ
เอามันเลื่อเล่าเรื่องบทบอก
แล้วมาเรียนตามแผนติ แม่มึงเอ้ยกูละทองมาสั่น จะเด็ด เอาทางไหนดาว
เอาจะไหนต่อดาว
เดี๋ยว
ฟั
เดี๋ยว
ง
มึงจะ มึงจะเฝ้าโศก มึงจะเฝ้าโศก
เอาไหม เอาไหมดาว
เอาไหมเอาไหม
เอาเอาเอาเฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
มึงกองก้นเอาไม้กูหาขวดเราอยู่นักดนตรีเอามาหมดแล้ว
มันเฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
โอ้หมอลำคณะนี้เราหลายให้หลายขาด ยืมในอาจารย์
เฮ้ยรอบรอบรอบสองมันเป็นตาหัวบ่หัวน่ะ
เออละละมึงเสียกู
เออ
เอารถ
มาไหมมาไหมเอาไหม
อุ้ยดาว
เออ
ไม่อยากเดียว
จะแม่นมวนครับบุญบังไฟมามึงดาวไอ้มึงให้มันจากสามไอ้พุ่นเด้อ
มึงอย่ามาใหญ่ๆกูนะ
กูบ่เคยยานเลย
มึงมาอย่างก่อน
ให้มาจากสามจะเด็ดไปแล้วกูบ่เคยยาน
ถ้าไอ้
กูบ่เคยมา
เจือนเจือน
เอ้ย ไอ้โต ไอ้โต
มึงมวนคักบ่บัดนี่เหรอ
เอ้ยเอ้ย
เป็นจะไหนเจือน
เป็นจะได้เกิด
เอ้ ยนี่ดีดีป้าดีดีค่ะค่ะ
เจือนเป็นจะไหนเจือน
มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่าหลอแหลกับกูนะ
ป้าด ขวดเราตี มึงเอ้ยคือเขาเลิกแท้
คนเราอีหลี
มึงบน <laughs> แม่นแล้วมึงหลวมอ่ะ กูว่ามันแง่เข็มลงสางบางหันเนี่ย ขันมึงบนหนีกูเอาสากมองมาทางมึงแท้
ป้าด
ฟังเสียงเขายันเย้ย
ลุกขึ้นดาวลุกขึ้น
หัวอกของกูเอ้ยกระเทยนี่บ่มีค่า
เสียน้ำตาดาวเสียน้ำตา
อีหามึง
อะยัง
สูงตีน
นมกู
นมมึงตี
เปรียบใส่หมูใส่หมา น้ำตาพองสะอื่นอยากตีนเทือนให้พี่ตายได้น้อง อีดาว
ดาว คือมีปากคอ
โอ้ยอีหามึง
บ่เป็นปากคอกู
ไม่อย่างคัน
โคยกู
โอ๊ย ดาว
กูบ่รับแล้ว
อย่ายอมแพ้ดาว
สู่ตัวเฮา
ใส่หัวคือเขา
ใส่ใส่มึงใส่ให้มันบ่ถึกทางอีหามึงมันจะคือขุนแผน
อีบาท
อะไร
มึงสิเจ้าไปกับเทยบ่
บ่เศร้า
อีเจิน
กูบ่เศร้าเด้อ
สีเศร้าได้จังใด
แม่นตายกูก็เป็นผีกระเทยคือเก่า
มึงถามเบิ่งโลด
ถ้าเบิ่งหยัง
กูเองสิเฮ็ดใส่
เออ
เออมึงจะไปพายบ่
มื้อนี้กูพาสิพาไปเบิ่งหมอลำเลย ขนาดซ่านเราบันเทิงศิลป์
ไว้อีหา
เป็นหยัง
อย่าเอามาถั่ว
เป็นหยัง
เป็นยัง
กูแต่มึงมึงไปบ่
กระเท กระเทยหลายโพด
บอซานเล่าพระเอกมันเป็นกระเทย
ที่
เออ
แต่ว่ากูบ่ไปเด้
เป็นหนัง
เป็นยัง
กูสร้างบักบูด มันหนาเงา
เออสั่งกูรถกัน
อีห่า
<laughs> มึงซื้ออุดมศักดิ์อีปอบ
กูสิเฮ็ดใส่ไอ้ายกูกับพ่อกู
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน
เฮ็ดจังไหนดาว
กูสิกินเหล้ามาเมาไปเต้นนะขบวนฟ้อนมื้อนี้
เออ นั่น
มึงไปน้ำกูบ่
เออ ไป
กูก็ไป
แต่ว่ามึงก็ทุ่มทุนแท้
ฮะ
หันหลังใส่กล้องดู <laughs> อีหามาเล่นตบอีหลี
เอาสิ
เอาจังไหน
ว่าจากเรียนตัวไป
จบแล้วต้องแจกสองแหม
เออเอาเอาสำนีแหละเนาะ
เออเออเออ อ่ะสวดสวดให้อีดาวเนี่ยค่ะ
จบ จบแล้วตีดาว